ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะครับวันนี้เย็นๆอยากจะถ่ายคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ ในช่วงที่นะครับสถานการณ์โควิด กำลังงอมพระรามกันอยู่ในขณะนี้นะครับผมอยู่ บริเวณถนน เกษตรนวมินทร์ นะครับซึ่ง บริเวณนี้นี่ปกติก็จะคึกคักนะครับแต่ตอนนี้นี่เงียบสงบดี เงียบสงบมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองขับรถนะครับพาทุกท่าน ดูบรรยากาศบริเวณ ถนนเกษตรนวมินทร์นะครับว่า ช่วงนี้ เป็นยังไงบ้าง นะครับนี่คือบรรยากาศ นี้ขณะนี้เวลาประมาณ 17:19 น.ก็เป็นช่วง ที่โรงเรียนเลิกนะครับแล้วก็ ออฟฟิศก็เริ่มที่จะ กลับบ้านกันละนะ สถานบันเทิงรอบถนนเกษตรนวมินทร์ นะครับ เงียบสงบครับ ไม่มีการเปิดแต่อย่างใดผมกำลังขับรถผ่าน The Republic นะครับ และตอนนี้ก็จะเป็น Index Living Mall ซึ่งปกติก็จะคึกคักนะครับช่วงนี้ก็จะเงียบๆด้านขวามือก็จะเป็นตลาดนัดหัวมุม นะครับตลาดนัดหัวมุมเห็นไหมฮะ รายการ rimtang นะครับ Channel วันนี้ก็ คือจริงๆจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปก็จะประมาณสัก คลิปหนึ่งอาจจะไม่ยาวมากนะครับแต่จะทำหลายๆตอนละกันนะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าบรรยากาศแถวถนนเกษตรนวมินทร์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุขุมวิทแห่งใหม่ เป็นยังไงกันบ้าง ผมกำลังลอดใต้สะพานทางด่วน นะครับรามอินทราณรงค์ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่ รถจะเยอะ แต่ช่วงนี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บข้องอเข่านะครับสถานการณ์โควิดมัน ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็อยากฝากให้ทุกท่านได้ รักษาสุขภาพแล้วก็ ใส่หน้ากาก เดินทางไปไหนก็พกแอลกอฮอล์ติดตัวขวดเล็กๆก็ยังดี นะครับล้างมือล้างแขนล้างขาล้างเข่า ล้างแม้กระทั่งรองเท้าของตัวเองด้วยนะครับต้องบอกก่อน นะครับรองเท้าของตัวเองก็ควรจะล้างด้วยนะครับกางเกงเสื้อ มือ ที่เราไปจับเงินมารับเงินทอนเงิน ต่างๆอันนี้ก็เป็นสภาวะสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน นะครับผมอยาก ฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับช่วย นะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วย ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเปิดใหม่ นะครับก็คือบุญถาวร ก็จะมีเรื่องของ Food and Beverage ค่อนข้างเยอะมาเปิดที่นี่นะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็คือถนนคลองลำเจียก หน้านู้นก็คือโรงเรียนเลิศล่า นะครับ บรรยากาศยามเย็นจะเป็นแบบนี้แหละครับคือ จะมีความแออัดของรถนิดหนึ่งนะครับ แต่บรรยากาศโดยทั่วไปก็คือไม่มีการเปิด ร้านค้าให้นั่ง นะครับไม่มีเปิดร้านค้าให้นั่ง ผมถ่ายยาวๆให้ทุกท่านได้ดูนะครับจะยังไม่ ได้ตัด